ตอนแรกกะจะไปเดินป่าเต็มตัว แต่ดันเกิดภัยพิบัติซะก่อน ก็เลยต้องแวะมาที่อุทยานแห่งนี้ และที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า วันที่ผมไปบรรยากาศดีมาก ลานต้นสนโบราณตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ มีต้นสนจำนวนมากและขนาดสูงใหญ่ ดูสวยงามและลึกลับในคราวเดียวกัน และนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าตรู่เลยนะครับ ลานนี้เราจะเลือกกางเต็นท์ตรงไหนก็ได้นะครับ มีให้กางหลายจุดมากๆ แถมยังมีห้องน้ำบริการอยู่ใกล้ๆ ถัดขึ้นไปก็จะมีร้านอาหารของอุทยานด้วย และวันที่ผมไปโชคดีมากๆ ประมาณตีห้ากว่าๆเกือบหกโมงนะครับ ไปดูทะเลหมอก ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลของทะเลหมอกนะครับ ไปตรงไหนก็จะมีทะเลหมอกสวยๆแบบนี้เลย และเช้านี้ก็โชคดีมากเหมือนกับมาเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกของอุทยาน ได้ถ่ายรูปเล่นและได้ชื่นชมบรรยากาศของทะเลหมอกเต็มที่ พอสายๆเราก็เริ่มมากางเต็นท์ครับ เราก็จับจองตรงไหนก็ได้เลย อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนแสงเริ่มออกแล้วนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบนึง ใครที่ออกกางเต็นท์แล้วชอบถ่ายรูปเนี่ยที่เนี่ยนะครับ มีมุมให้เลือกถ่ายรูปเยอะแยะเต็มไปหมด เช้ามามองไปไกลๆตรงนู้นจะเป็นทะเลหมอก บรรยากาศนี่โคตรสวยโคตรฟิน ตอนแรกก็กะจะแบกเจ้า P Series ตัวนี้ไปกางที่ภูสอยดาว พายุดันเข้าเลยต้องหอบกันมากางที่ภูหินร่องกล้า แต่บอกเลยว่ามาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังครับ ได้เติมธรรมชาติได้เต็มปอด แถมที่นี่ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกด้วยนะครับ เป็นการเดินป่าสัก สองสาม โลนี่แหละ ใครเป็นสายกางเต็นท์สายตั้งแคมป์นะครับ ที่นี่ไม่ควรพลาดเลย ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนได้มาเช็คอิน สายเดินป่า สายแคมปิ้งท่านใดชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ